ต่อไปมาขึ้นตอนที่ 3.3 นะครับกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันคราวนี้เราจะศึกษากรณีที่มีแรงกระทำและวัตถุมีการเคลื่อนที่หรือพอดีเคลื่อนที่นั่นเองเพราะฉะนั้นมาตั้งแต่ข้อที่ 7 เป็นต้นไปเลยครับเรียกกระดาษทดเลยนะฮะต่อไปจะเป็นโจทย์ที่เน้นการคำนวณเป็นหลักนะฮะข้อที่ 7 เขาบอกว่านะฮะจะต้องใช้แรงขนาดเท่าใดนะฮะพี่รู้ครับว่าเด็กหลายคนเนี่ยเวลาเจอโจทย์เรื่องนิวตันเนี่ยไม่ค่อยแน่ใจว่าทำไมบางข้อเนี่ยนะฮะถึงมีแรง F เข้ามาเกี่ยวข้องบางข้อก็ทำไมไม่มีนะฮะบางข้อวัตถุก็ตกลงมาเองไม่จำเป็นต้องมีแรง F เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้น้องตัดสินใจได้ว่ามีแรง F หรือไม่มีแรง F คำตอบคือโจทย์นั่นเองเห็นปะโจทย์บอกว่าจะต้องใช้แรง F ขนาดเท่าไหร่ข้อนี้แสดงว่ามีแรง F เข้ามาครับนะฮะกระทำกับมวล 0.5 กิโลกรัมวันสอบน้องก็เขียนง่ายๆ 0.5 กิโลกรัมนะฮะทำให้วัตถุนั้นเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร่งน้องครับสิ่งที่พี่อยากให้น้องเข้าใจคือแรง F เนี่ยตัวนี้นะฮะจะเขียนติดชิ้นงานนะฮะในขณะที่มิติของความเร่งหรือตัวเนี้ยความเร่งเนี่ยที่โจทย์บอกมาเนี่ยนะฮะในทางฟิสิกส์เนี่ยเขาจะเขียนข้างนอกนะฮะเขียนว่า A เท่ากับ 4 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะฮะแรงเขียนติดชิ้นงานส่วนมิติอย่างอื่นจะเป็นความเร็วความเร่งหรือว่าอะไรก็ตามเราจะเขียนข้างนอกเห็นไหมไม่เขียนติดชิ้นงานนะฮะเพราะฉะนั้นข้อนี้มันอาจจะมีพื้นมีอะไรอยู่ข้างล่างก็ว่าไปไม่เป็นไรครับเพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์ข้อนี้ แล้วเขาถามว่าจะต้องใช้แรงเท่าไหร่จากสูตรซิกมา F เท่ากับ ma ครับในข้อนี้มีแรงเพียงตัวเดียวก็คือแรง F ตัวนี้นั่นเอง F ตัวนี้เลยนะเท่ากับ m ครับ m คือ 0.5 นะฮะ 0.5 ที่คูณกับ a ครับ a คือ 4 จบเลยครับข้อนี้จึงตอบ 2 นิวตันครับนะฮะ4คูณ 0.5 ได้ 2 เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ยากเห็นปะ2 นิวตันแค่อยากเช็คว่าเด็กเข้าใจพื้นฐานไหมเท่านั้นเองนะฮะนี่ก็คือข้อ 7 นะฮะเราเคลียร์กันเร็วๆปู๊ดเลยเนาะต่อไปมาดูข้อ 8 กันต่อนะฮะเขาบอกว่าถ้าใช้แรง 3 นิวตันนะฮะเรียกกระดาษทดก่อนกระทำกับวัตถุที่มีมวลเท่านี้โจทย์บอกมวลมาวันสอบไม่ต้องเกรงใจข้อสอบครับสิ่งที่โจทย์บอกมาเขียนไว้ว่ามันคือตัว F นะฮะโจทย์บอกตัว F มาแล้วต่อไปสิ่งที่บอกอย่างที่2เนี่ยมันคือมวลหน่วยเป็นกิโลกรัมรู้ F รู้ M วัตถุนั้นจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่าไหร่ก็จากซิกมา F นะฮะข้อนี้ไม่ยากเท่ากับ ma นะฮะเพราะฉะนั้นโจทย์บอก F มามีแรงในระบบมีแรงตัวเดียวคือเลข3ถ้ามีหลายตัวเขาต้องบอกมาจนครบนะฮะเท่ากับครับมวลคือ 0.6 นะฮะ 0.6 ที่คูณกับ A ครับเพราะฉะนั้นย้าย 0.6 ไปหารจะได้ A เท่ากับ 5 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนี่คือสิ่งที่นิวตันค้นพบว่ามันเชื่อมกันออกแรงกระทำกับวัตถุจะทำให้วัตถุนั้นมีความเร่งหรือวัตถุนั้นเร็วขึ้นเรื่อยๆนั่นเองข้อนี้จึงตอบเท่านี้เลยครับตอบ 5 เมตรต่อวินาทีกำลังสองอันนี้ไม่ยากนะฮะใช่ไหมไม่ยากต่อไปมาดูข้อ 9 กันนะฮะแรง2แรงมีขนาดเท่ากันนะฮะขนาดเท่ากับ3นิวตันและกระทำกับมวล6กิโลกรัมอ่ะน้องครับการที่เขาบอกว่าแรง2แรงน่ะหมายความว่าอย่างไรทำไมนิวตันถึงใช้คำว่าซิกมา F เท่ากับ ma นะฮะ sigma F เท่า ma หรือ sigma F เท่ากับ0นั่นเอง ความหมายคือ sigma F ตัวเนี้ยนะฮะ sigma F ตัวเนี้ยหมายถึงต้องเป็นแรงรวมกันทางเวกเตอร์ เพราะฉะนั้นแรงมีกี่ตัวต้องรวมให้ถูกหลักตามเวกเตอร์นั่นเอง ข้อนี้เขาบอกว่านะฮะแรง2แรงเนี่ยกอไก่ก่อนนะกอไก่จุดนะฮะเปรียบเสมือนว่ากระทำในทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นเปรียบเสมือนมีมวลครับ นี่คือมวล 6 กิโลกรัม และแรงในข้อนี้มี 2 ตัวก็คือตัวหนึ่งดึงไปทางขวา 3 เห็นป่ะนิวตัน และดึงไปทางขวาอีก 3 นิวตัน เห็นป่ะ2อันไปทางทิศเดียวกันนะฮะ เพราะฉะนั้นในทางฟิสิกส์มันไม่ได้ต่างจากการที่มวล 6 กิโลกรัมนะฮะถูกดึงด้วยแรง 6 นิวตันนั่นเอง แรงเนี่ยช่วยกันได้ เพราะฉะนั้นจากซิกมา F เท่า ma หรือสูตรที่เราเขียนด้านซ้ายมือ แรงรวมจึงกลายเป็น6ซิกมา F จึงมีค่าเท่ากับ6นะฮะ เท่ากับ m ครับ m ก็คือ 6 แล้วคูณกับ a เพราะฉะนั้นในข้อกอไก่ครับ a จะเท่ากับ 1 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง จริงๆเราจับหลักง่ายๆ เห็นปะถ้ามวลมากจะทำให้ความเร่งน้อยนะฮะ ถ้ามวลน้อยจะทำให้ความเร่งมาก ต่อไปข้อขอไข่ครับนะฮะ ถ้ากระทำในทิศตรงข้ามกัน เปรียบเสมือนมวล 6 กิโลกรัม ถูกดึงทางขวา 3 สมมุตินะ แล้วถูกดึงทางซ้ายอีก3นะฮะ 3 นิวตัน ทิศตรงข้ามกัน ในทางฟิสิกส์ซิกมา F ตัวเนี้ยมันจะหักล้างกัน เพราะมันทิศตรงข้ามกัน เพราะฉะนั้นเปรียบเสมือนมวล 6 เนี่ยไม่มีแรงใดกระทำเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นจากซิกมา F เท่ากับ m คูณ a นะฮะ F ซิกมา F เนี่ยผลรวม F เป็น 0 เห็นปะมันได้ 0 เท่ากับมวลก็คือ 6 เพราะฉะนั้นคูณ a ครับ จะทำให้เรารู้ว่า a มีค่าเท่ากับ 0 เช่นกันนะฮะ เพราะฉะนั้นวัตถุข้อนี้ก็จะไม่มีความเร่งนะฮะ ดังนั้นข้อกอไก่ครับ ข้อนี้จึงตอบ 1 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ในขณะที่ข้อขอไข่ครับ ตอบ 0 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนั่นเอง โอเค นี่ก็คือข้อ 9 ครับ ต่อไปมาดูข้อ 10 กันบ้างนะฮะ โจทย์จะยากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ก็คือเราได้เรียนรู้เขาสอนเราเริ่มจากเบสิกก็เราพยายามทำให้ได้นะฮะ อย่าเพิ่งคิดว่ามันง่ายไปก็เลยข้ามไปก่อนอย่าเพิ่งนะฮะ เราพยายามดูให้เข้าใจทีละขั้น มาต่อไปข้อ 10 นั่นเอง เริ่มยากขึ้น แรงขนาดหนึ่งนะฮะ กระทำต่อวัตถุที่มีมวลบอกมวลมาทำให้วัตถุนั้นมีความเร่ง 8 บอก A มานะฮะ นี่คือ A ตัวหนึ่งไม่เป็นไรก็เขียนไปก่อน เมื่อแรงขนาดเดียวกันกระทำกับวัตถุมวล 2 ข้อนี้มี 2 เหตุการณ์ เพราะฉะนั้นพี่ขอตั้งว่าเป็นเหตุการณ์น้ำเงินกับเหตุการณ์แดง เห็นป่ะจะได้เข้าใจง่ายๆ ในเหตุการณ์ที่1อ่ะมีแรงขนาดตัวหนึ่งก็คือแรง F ตัวเดียวกัน เห็นป่ะเขาไม่ได้บอกเปลี่ยนแรงนี่นะฮะ จากซิกมา F นี่คือสูตรหลักเท่ากับ m คูณ a นะฮะ เรามาดูในเหตุการณ์ที่ 1 ก่อน เหตุการณ์ที่ 1 มันหน้าตาเป็นงี้ น้องดูนะ เพราะฉะนั้นมีมวล m1 อยู่นะฮะ วางอยู่บนโต๊ะ แต่พี่ไม่วาดโต๊ะนะ ถูกแรงดึง F ครับนะฮะ แล้วเขียนตามสูตรไปเลย ก็คือข้อนี้มีแรงตัวเดียวในระบบก็คือ F นะฮะ จริงๆมันคือตัวเลขแต่ไม่รู้ตัวเลขเท่าไหร่ เท่ากับมวลครับ m1 ก็คือเราใช้มวล m1 แล้วได้ a เท่ากับ8 เห็นปะนั่นเอง นี่คือเหตุการณ์ที่ 1 เก็บไว้ก่อน นะฮะต่อมาเป็นเหตุการณ์ที่ 2 เมื่อแรงขนาดเดียวกันก็คือ F ตัวเดียวกัน จริงๆอ่ะเราแทบจะเขียนลงมาเลยก็ได้ว่ามันคือ F ตัวเดียวกันนะ เห็นปะนั่นเอง แต่ข้อนี้มาดึงมวล 2 เพราะฉะนั้นมวล2เนี่ยพี่ให้เป็นสีแดงนะฮะดึงมวลชิ้นที่ 2 เห็นไหมเราทำความเข้าใจง่ายๆนะฮะเพราะฉะนั้นจากซิกมา F เท่า ma เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแรงที่เกิดในระบบก็มีตัวเดียวเหมือนเดิมก็คือ F จึงเท่ากับมวลที่ใช้ต้องเป็นมวลที่ 2 เพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่ 2 ที่คูณกับ a a เหตุการณ์ 2 คือ 24 นั่นเอง เห็นปะนั่นเอง 24 นะฮะอ่ะนี่คือเหตุการณ์ 2 แล้วไงต่อ จงหาอัตราส่วนระหว่าง m1 ต่อ m2 ข้อนี้เป็นโจทย์ตัวแปร ดังนั้นถ้าเรามองออกเนี่ยสมการ 1 กับ 2 เนี่ยเราจับหารกัน เขาอยากได้อัตราส่วนเนี่ยสิ่งที่เขาถามเนี่ยเห็นปะ m1 ต่อ m2 เราก็ต้องไม่บิดพลิ้วจากสิ่งที่โจทย์ถาม เพราะฉะนั้นโจทย์อยากทราบตัวบนสุดเนี่ยสองตัวนี้หารกัน ดังนั้นก็จับหารกันตามปกติก็คือ 1 สมการที่ 1 หารด้วยสมการที่ 2 เห็นไหมเพราะฉะนั้นซ้ายหารซ้าย f กับ f มันเท่ากัน เพราะฉะนั้นจึงได้เลข 1 เห็นปะ1นั่นเองนะฮะ1นะจึงเท่ากับขวามือครับ ก็คือ m1 8 m1 นั่นเองเอาตัวเลขนำตัวแปรที่หารกับ 24 m2 เห็นปะนี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม ดังนั้นตัดตัวนี้โชะโชะได้เลข 3 ทันไหมเพราะฉะนั้นตัดตัวนี้ตัดตัวนี้ได้เลข 3 ย้าย 3 ขึ้นไปคูณ เพราะฉะนั้น m1 ส่วน m2 จึงมีค่าเท่ากับ 3 นั่นเอง หรือตอบง่ายๆครับ m1 เป็น 3 เท่าของ m2 ก็ได้ครับนะฮะเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ 3 ครับนะฮะ3ต่อ 1 ก็ได้ เขียนยังไงก็ได้นะฮะอ่ะเขียน 3 ต่อ 1 แล้วกัน โชะนะฮะโชะโชะโอเคไหม ต่อข้อ 11 กันเลยเร็วๆเนอะนะฮะเขาบอกว่าแรงคงตัวแรงหนึ่งเมื่อกระทำกับวัตถุเป็นเวลา 1.2 วินาทีน้องครับเขาบอกเวลามาวันสอบก็ไม่ต้องเกรงใจข้อสอบเขียนลงไปทีทำให้ความเร็วของวัตถุนั้นเปลี่ยนจาก 1.8 เมตรต่อวินาทีเป็น 4.2 น้องครับจริงๆเนี่ยถ้าน้องเรียนเรื่องแนวตรงมาอย่างแบบคล่องแล้วนะ ข้อนี้ u คือ 1.8 แล้วก็ v เป็น 4.2 เห็นปะเราก็เขียนง่ายๆ นี่คือ u นี่คือ v นะ เห็นไหมถ้าใช้แรงนี้กระทำกับวัตถุเดิม ถ้าน้องต้องคั่นเหตุการณ์เป็นถ้าคือเหตุการณ์ที่ 2 เห็นปะเพราะฉะนั้นจริงๆเราเคลียร์เหตุการณ์ 1 ให้ได้ก่อนนึกออกปะนั่นเองบอก u บอก v บอก t มาจะหา s ก็ได้จะหา a ก็ได้ เพราะ a มันเชื่อมกับตัว f ได้ น้องอย่าลืมนะฮะเพราะฉะนั้นจาก sigma f เท่ากับ ma ไงเพราะฉะนั้นเรามักจะหาตัว a เพราะมันสามารถโยงไปถึงตัวแรงได้แต่เรามาดูก่อนว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการคืออะไร ถ้าใช้แรงนี้แรงเดิม ถ้าใช้แรงนี้นะฮะเห็นปะแสดงว่าข้อนี้มีแรง 2 เหตุการณ์เห็นปะแรงคงตัวแรงหนึ่งก็คือแรงตัวเดียวกันนะฮะกระทำกับวัตถุเดิมเป็น 2 วิคราวนี้เป็น t เหตุการณ์ 2 แล้วขอเปลี่ยนเป็นปากกาสีส้ม เห็นปะนี่เป็น t อีกเหตุการณ์หนึ่งเขียน t 2 ก็ได้นะฮะความเร็วของวัตถุจะเปลี่ยนจาก 1.8 เป็นเท่าใดครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้แรงถ้า ในทั้งสองกรณีนี้ให้แรงกระทำในทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่ ข้อนี้ F เป็นสิ่งที่คงที่ มวลก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลง มวลก็เป็นสิ่งที่คงที่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ความเร่งต้องเท่ากัน เห็นไหมเราฟันธงง่ายๆนะฮะถ้า F คงที่นะฮะคงที่ แล้วก็ m คงที่เขาไม่ได้เปลี่ยนนี่ เราจะส่งผลให้ a คงที่ด้วย เห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่คือหลักของนิวตันไง ก็คือถ้าตัวนี้คงที่ ตัวนี้คงที่ ตัวนี้ก็ต้องคงที่ด้วย เพราะมันมีแค่ 3 ตัวแปร ดังนั้นข้อนี้เขาจงใจให้เราหา a เหตุการณ์ 1 แล้วเอามาใช้กับเหตุการณ์2นะฮะ ข้อนี้เกี่ยวข้องกับ u v แล้วก็ t ใช้สูตร v เท่ากับ u บวก at แต่พี่ขอทำแบบ advanced นะฮะ พี่ขอทำตามสไตล์พี่นะ พี่เชื่อว่าข้อนี้หลายคนนะ จะใช้เนี่ยแทน v เป็น 4.2 แทน u เป็น 1.8 ย้าย t ไปหารได้ a ออกมา แต่พี่ขอทำตามพี่แล้วกัน พี่รู้สึกว่าถ้า a เนี่ยมันเป็นค่าคงที่จริงๆ 2 เหตุการณ์เนี่ยนะฮะมันเป็นค่าคงที่มันย่อมไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นในเหตุการณ์ที่ 1 เหตุการณ์ที่ 1 พี่ย้าย u ไปซ้ายมือจะเป็น v ลบกับ u นะฮะแล้วก็ย้าย t มาหาร นี่เป็นของเหตุการณ์ที่ 1 เห็นปะนะฮะพี่ขอเขียนให้เข้าใจง่ายๆ ว่านี่คือเหตุการณ์ที่1โอเคไหมในขณะที่ตัวนี้มันเท่ากับตัว a และ a เนี่ยมันเท่ากับเหตุการณ์ที่ 2 เหตุการณ์ที่ 2 ก็ต้องเท่ากับ v ลบ u ส่วน t ของเหตุการณ์ที่ 2 เช่นกัน เข้าใจความหมายปะเพราะต่างฝ่ายต่างเท่ากับ a อะนึกออกไหมนั่นเอง เพราะฉะนั้นพี่แทนค่าเลยนะฮะมันจะได้ง่ายนะตั้งแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าใครไม่ถนัดจะตั้งแบบเดิมก็ได้นะ แต่พี่อยากเปลี่ยนมุมมองในการคิดคำนวณให้น้องว่าถ้าแบบนี้เราไม่ต้องหา a ความเร็วปลายเหตุการณ์แรกคือ 4.2 นะฮะลบกับความเร็วต้นเหตุการณ์แรกคือ 1.8 เห็นไหมหารด้วยเวลาครับเวลาเหตุการณ์แรกคือ 1.2 ในขณะที่เหตุการณ์ที่ 2 ครับเห็นไหมเหตุการณ์ที่ 2ทำแบบนี้แล้วถ้าน้องทำคล่องนะวันสอบวิธีนี้จะเร็วที่สุดและง่ายด้วย เหตุการณ์2เนี่ยความเร็วปลายเหตุการณ์ 2 ไม่ทราบเห็นปะนั่นเองนะฮะเขาบอกเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่นี่คือ v เหตุการณ์ 2 เพราะฉะนั้น v 2ลบกับซึ่งตอนต้นความเร็วคือ 1.8 เห็นไหมหารด้วยเวลาแต่เหตุการณ์ที่2เนี่ยเขาบอกใช้เวลา 2 วิเห็นไหม 2.0 นะฮะเนี่ยเราคิดง่ายๆ เพราะฉะนั้นลงมือทำเลยนะ 4.2 ลบกับ 1.8 ได้ 2.4 นะฮะ 2.4 เนี่ยตัดข้างล่างจะได้เลข 2 2 ย้าย 2 ขึ้นไปคูณจะได้ 4 แสดงว่า v 2เนี่ยลบกับ 1.8 เนี่ยจะต้องได้เท่ากับ 4 นั่นเอง เห็นปะนั่นเอง อย่าลืมนะ 4.2 ลบตัวนี้ได้ 2.4 หารตัวนี้ได้ 2 2คูณ2ได้ 4 ตัวนี้จึงเท่ากับ 4 แล้วย้าย 1.8 ไปบวก ดังนั้นข้อนี้นะฮะ v 2จึงเท่ากับ 5.8 เมตร per sec นั่นเอง มันต้องมากกว่าเหตุการณ์แรกครับ เพราะเหตุการณ์แรกนั้นใช้แค่ 1.8 โทษทีใช้แค่ 1.2 วิ แต่เหตุการณ์ 2 ใช้ตั้ง 2 วิเนี่ย มันต้องเร็วกว่าเดิมนั่นเอง เห็นไหม ดังนั้นข้อนี้จึงตอบเลยครับ จึงตอบเลยว่า 5.8 เมตรต่อวินาทีนะฮะ โอเค เคลียร์นะฮะ ไม่ยาก ต่อข้อ 12 กันเลยนะครับ ข้อ 12 มี 3 ข้อย่อย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้ครับ จะกี่ข้อย่อยก็ตามนะฮะอ่ะมาดูกัน ข้อ 12 เมื่อใช้แรง 2 นิวตัน ไม่ต้องเกรงใจโจทย์ โจทย์บอกอะไรมาแล้วเขียนลงไปมันคือแรง F นะฮะ F คือ 2 นิวตัน กระทำกับมวล 8 กิโลกรัม บอกมวลมา 2 ตัวนี้ทำให้เราทราบความเร่งละ ซึ่งเดิมหยุดนิ่ง หยุดนิ่งในทางฟิสิกส์เนี่ยจงใจบอกเราว่าความเร็วต้นเป็น0 u เท่ากับ0เห็นป่ะวันสอบไม่ต้องเกรงใจ ให้เคลื่อนที่ไปตามพื้นราบ เห็นป่ะ ปรากฏว่าเคลื่อนที่ไปได้ 3 เมตรนะฮะ 3 เมตรก็คือบอกระยะมาในเวลา 6 วินะฮะ บอกตัว s และบอกตัว t มา โอ้โห ช่วยเราต้องเยอะ ถ้ามองในทางกลศาสตร์ในทางการเคลื่อนที่เนี่ย บอกเนี่ยเห็นว่า 3 อย่าง เราจะหา a หาอะไรก็ได้นะฮะ แล้ว f ก็จะหาได้ด้วยเช่นกันนะฮะอ่ะเขาบอกว่าให้หาความเร่งของวัตถุจากสมการนี้ เขาขอให้เราหา เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรครับ มาดูข้อกอไก่กัน เขาขอให้เราทำอะไรเราก็ทำตามนั้น จากสูตรนี้ S เท่ากับ ut นะฮะ ut อ่ะน้องมองสูตรข้างบนแล้วกัน พี่เขียนเลย s คือ 3นะฮะ เท่ากับ u ครับ u คือความเร็วต้นเป็น 0 เพราะฉะนั้น u คูณ t เป็น 0 บวกด้วย1ส่วน2 a ซึ่งเราไม่ทราบ เขาให้หาความเร่งไง เห็นปะนั่นเองนะฮะ a เท่ากับอะไรเอ่ย นี่คือสิ่งที่เขาต้องการให้หานะฮะ แล้วก็ t กำลัง2 t คือ 6 วิ เพราะฉะนั้นคูณกับ 6 ยกกำลัง2ดูนะ ย้าย 2 ขึ้นไปคูณได้เลข 6 6 ด้านนี้เป็น 6กำลัง2เพราะฉะนั้น 6 ตัด 6 ตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นจะได้ a เนี่ยข้อนี้เท่ากับ1ส่วน 6 นั่นเอง เมตรต่อวินาทีกำลัง2ทำด้วยข้อกอไก่จะได้คำตอบเท่านี้โอเคไหม นี่คือคำตอบนะฮะ จึงตอบว่า1ส่วน6เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะฮะ นี่คือคำตอบในข้อกอไก่ แล้วยังไงต่อนะฮะ ต่อไปข้อขอไข่ครับ ข้อขอไข่ เขาบอกว่าอัตราส่วนระหว่างแรงที่ใช้ต่อมวลวัตถุเป็นเท่าไหร่ ก็คือเขาใช้แรง 2 นิวตัน F เท่ากับ 2 นิวตันนะฮะ แล้วก็มวลเนี่ยเท่ากับ 8 นิวตัน เอ้ยโทษที 8 กิโลกรัมนะฮะ 8 กิโลกรัมนะ แล้วไงต่ออัตราส่วนของแรงต่อมวล เขาถามว่า F ส่วน M มันเท่ากับเท่าไหร่ F ส่วน M F คือ 2 ส่วน 8 ครับ เท่ากับ 1 ส่วน 4 นะฮะ นิวตันต่อกิโลกรัมนะฮะ ซึ่งเรามีสูตรว่า ซิกมา F เท่ากับ ma เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ย จริงๆ F ต่อ M มันคือความเร่งอยู่แล้ว แต่ไม่ไรเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะได้ว่า F ส่วน M ครับ เท่ากับ 1 ส่วน 4 ครับ ในหน่วยนิวตันต่อกิโลกรัมอ่ะนี่คือคำตอบอ่ะเขาถามให้เราเขาสั่งให้เราทำอะไรเราก็ทำตามนั้นไปก่อน1ต่อ4ครับนะฮะนิวตันต่อกิโลกรัม เห็นปะเพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบในข้อขอไข่นะฮะได้นะได้นะ ต่อมาครับ ข้อคอควายเขาบอกว่าอธิบายได้อย่างไรว่าทำไมกอไก่ถึงขอไข่ไม่เท่ากันนะฮะคืออย่างนี้ครับว่าเราใช้แรง F นะน้องดูข้อคอควายนะมันเป็นข้อบรรยายนะฮะกระทำกับมวล8เนี่ยซึ่งหยุดนิ่งเนี่ยจริงๆเนี่ยเราออกแรง F นั่นคือมาจากความรู้สึกของคนนึกออกปะคนเนี่ยจงใจออกแรงเนี่ย F เท่ากับ2นิวตันนะฮะและมวลกี่กิโลกรัมมวล8กิโลกรัมจริงๆอ่ะต้องเป็นตามกฎนิวตันก็คือ F เท่า ma เพราะฉะนั้น A ต้องเท่ากับ1ใน4ถูกต้องปะเพียงแต่ว่าเนี่ยมันคือทางทฤษฎีแต่ในชีวิตจริงเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ครับว่าข้อนี้มันอาจจะมีแรงเสียดทานต้าน เพราะฉะนั้น F ตัวเนี้ยมันต้องไปต้านกับตัวนี้นั่นเองนึกออกปะมันอาจจะต้านไป 0.5 เคไหม นั่นเองนึกออกปะมันถึงจะได้ความเร่งเนี่ยออกมากลายเป็น1/6ส่วนนี้จะเป็นปฏิบัติจริงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่าคำตอบอันไหนถูกนะฮะนี่คือปฏิบัติจริงเนี่ยอันนี้จะถูกกว่าก็เขาบอกมาเลยว่าสุดท้ายได้ผลลัพธ์เท่านี้เพราะฉะนั้นนี่คือผลลัพธ์นะฮะแต่เขาให้อธิบายว่าทำไมข้อนี้เราจึงอธิบายได้อย่างเลยว่ามันไม่เท่ากันเพราะว่าตัวนี้มันคือทางทฤษฎีส่วนอันนี้เป็นทางปฏิบัตินะฮะแต่จากตรงนี้เหมือนกับว่าเราลองคำนวณดูในกระดาษอะนึกออกปะเฮ้ยถ้าทำเหตุการณ์แบบนี้ความเร่งมันน่าจะได้เท่ากับ1/4นั่นเองหรือ 0.25 เห็นปะความเร่งคือ 0.25 ตัวนี้แต่พอปฏิบัติจริงเนี่ยเรามาทำมาทำไมได้แค่1/6หรือ0. ประมาณนะ 0.16 ประมาณนั้นเองเพราะว่าพื้นมันอาจจะมีความฝืดนั่นเองดังนั้นเราจึงเรียนบทนี้ว่ามันอาจจะมีแรงต้านใดๆก็ได้เราจึงเรียกมันว่าซิกมา F เท่า ma ดังนั้นข้อนี้จึงตอบว่าในทางทฤษฎีกับทางปฏิบัติมันไม่เท่ากัน นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือทางทฤษฎีนะฮะขอไข่ส่วนปฏิบัติจริงก็คือการวัดจากระยะจริงนั่นเองนะฮะแต่ถ้าพี่ให้ความรู้น้องเพิ่มเติมถ้าเขาถามว่าถ้าอย่างนั้นเราหาได้ไหมว่าพื้นฝืดเท่าไหร่มันถึงกลายเป็นความเร่ง1/6ได้ครับสมมุตินะนี่คือเสริมนะ เสริมนะครับส่วนเสริมขอเปลี่ยนสีปากกาแล้วกันส่วนเสริมถ้าถามว่าพื้นฝืดเท่าไหร่แสดงว่าข้อนี้มันไม่ได้มีแรงตัวเดียวในระบบแล้วซิกมา F จะเป็น F ตัวเดียวไม่ได้ต้องมีแรงเสียดทานต้านด้วยเห็นปะนั่นเองเพราะฉะนั้น F ใหญ่ครับลบ F เล็กเห็นปะสองตัวนี้ต้องหักล้างกันก่อนเหลือเท่าไหร่จะกลายไปเป็นมวลคูณความเร่งนี่คือสิ่งที่นิวตันค้นพบ F ใหญ่คือ2แรงเสียดทานไม่ทราบเท่ากับมวลคือมวล8และ A เนี่ยบังเอิญได้เขาบอกได้แค่1/6เห็นไหมสมมุตินะ8/6เนี่ยมันได้4/3มันได้ 1.33 1.33 2 ลบกับอะไรได้ 1.33 น้อง เพราะฉะนั้นนะฮะถ้าเราเขียนนะ ฮะเพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้ F ประมาณนะ ประมาณ 0.66 นิวตันนั่นเองเนี่ยคือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นนึกออกปะดังนั้นจากทฤษฎีและปฏิบัติจริงจึงมาเชื่อมกันว่าถ้าออกแรง F 2 นิวตันจริงๆอ่ะมันต้องได้ความเร่งเท่ากับ1/4แต่บังเอิญพื้นในข้อนี้มีแรงเสียดทานเท่ากับ 0.66 เมื่อมันหักล้างกันแรงเหลือจึงเท่ากับ 1.33 กลายเป็นมวลคูณความเร่งจึงทำให้ความเร่งเท่ากับ1/6 เท่านั้นเอง เห็นไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบว่าเพราะทฤษฎีกับปฏิบัติจริงมันไม่เท่ากันกอไก่กับขอไข่จึงไม่เท่ากันครับโอเคเคลียร์นะฮะ โอเคจบตอนที่ 3.3 การใช้กฎนิวตันไปแล้วนะฮะมาตอนที่ 3.4 ครับเรื่องเกี่ยวกับน้ำหนักน้ำหนักเนี่ยเราจะใช้สัญลักษณ์คือตัว W ครับ weight นะฮะจะมีสูตรว่า mg นะฮะมวลจะเป็นสิ่งที่คงที่แต่ g เนี่ยขึ้นอยู่กับดาวดวงนั้นและน้ำหนักก็จะเปลี่ยนแปลงตามตัว g นั่นเองและอย่าลืมว่าน้ำหนักเป็นปริมาณเวกเตอร์นะฮะมีทิศทางเข้าสู่จุดศูนย์กลางของดาวดวงนั้นหรือโลกก็ได้ นะฮะโอเคเป็นเวกเตอร์นะ มาเพราะฉะนั้นมาดูข้อ 13 กัน นะฮะ น้ำหนักจะมีผลพวงอะไรอื่นๆอีกมากมายเลยนะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าข้อนี้เขาจะถามอะไรเราครับ ข้อ 13 ถุงทรายบอกมวลมาวันสอบไม่ต้องเกรงใจบอกมวลมานะฮะ ตกเสรีด้วยความเร่งบอกตัวจะเขียน A หรือ G ก็ได้ค่ามันเท่ากัน A เท่ากับ G ก็ได้ครับเพราะมันตกเสรีนะฮะถุงทรายนี้มีน้ำหนักเท่าใดณบริเวณที่ตกใช่ไหมเพราะฉะนั้น จากสูตร W เท่ากับ mg น้องครับวันสอบใจเย็นๆนะตัวนี้ก็คือแรงตัวหนึ่งมันก็ไม่ต่างจาก F เท่ากับ m คูณกับ a นั่นเองซึ่ง F คือ W เห็นปะนั่นเองแล้วก็ความเร่งก็คือ G นั่นเองเพราะมันวางอยู่บนโลกเห็นไหมเราจะได้เข้าใจง่ายๆนะฮะถุงทรายนี้มีน้ำหนักเท่าไหร่เขาถามหาน้ำหนักก็หาน้ำหนักนะฮะและ W เนี่ยเป็นเวกเตอร์ G เป็นเวกเตอร์มวลเป็นสเกลาร์ไม่มีทิศทางซิกมา F เท่ากับ ma F กับ A จะมีทางเดียวกันจะมีทิศทางเดียวกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นโจทย์ถามหา W ครับเท่ากับ M คือ 0.5 ครับที่คูณกับ G ก็คือ 9.8 นั่นเองก็จับคูณกันง่ายๆเลยครับนะฮะ ถ้า W เนี่ยมันคือน้ำหนักของวัตถุเป็นแรงตัวหนึ่งก็ต้องมีหน่วยเป็นนิวตันเช่นกันเห็นปะนั่นเองเราก็เลยเขียนหน่วยรอไว้เลยว่า W เนี่ย 0.5 คูณตัวนี้ได้ 4.9 ครับ คำตอบก็คือหน่วยเป็นนิวตัน เห็นไหมเท่านี้เองนะฮะดังนั้นข้อนี้ โชะไม่น่ามีปัญหาเราจึงตอบเท่าไหร่ครับ 4.9 นิวตันนั่นเอง โอเคเคลียร์นะฮะ มาขึ้นตอนต่อมาครับตอนต่อมาชื่อว่ากฎแรงดึงดูดระหว่างมวลของนิวตันนะฮะกฎแรงดึงดูดระหว่างมวลของนิวตันอ่ะเพราะฉะนั้นลุยเลยนะฮะแรงดึงดูดระหว่างมวลของนิวตันเนี่ยนิวตันเป็นคนค้นพบค่าคงที่ต่างๆและแรงดึงดูดระหว่างมวลซึ่งขอเขียนสูตรก่อนนะฮะนิวตันบอกว่าวัตถุ2ชนิดจะมีแรงดึงดูดกันเสมอแต่เวลาคำนวณเราจะสนใจแค่วัตถุ2ชนิดมันอาจจะมีในระบบเนี่ยอาจจะมีโต๊ะมีเก้าอี้นะฮะมีสิ่งของมีแอปเปิลวางอยู่มีอะไรเต็มไปหมดแต่เวลาคำนวณจริงเราสนใจแค่วัตถุทีละ2ชิ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นสูตรก็จะมีเป็นสูตรของวัตถุแค่2ชิ้น F จะต้องเท่ากับ G ใหญ่ครับ G มวลชิ้นแรกมวลชิ้นที่2พี่จึงเขียนมวลทั้ง2อันไม่เหมือนกันนั่นเองเห็นปะ GMM ส่วนด้วยระยะห่างกำลังสองซึ่งระยะห่างตัวนี้ต้องใช้ระยะห่างจากตรงกลางถึงตรงกลางนะฮะเพราะฉะนั้นวันสอบดูดีๆนะและค่าที่ได้จะต้องเป็นแรงดึงดูดระหว่างกันเป็นปริมาณเวกเตอร์อ่ะเพราะฉะนั้นเรามีสูตรแล้วนะฮะลงมือทำกันเลย มวล2ก้อนห่างกันเป็นระยะ6หน่วยบอกระยะมามันคือตัว r ครับเห็นไหมมวลทั้งสองจะมีแรงดึงดูดระหว่างกัน F ถ้ามวลทั้งสองห่างกัน3หน่วยน้องพี่ทำแบบง่ายๆนะ3หน่วยก็คือมันน้อยลงนะฮะข้อนี้ไม่ได้เปลี่ยนมวลดังนั้น จากสูตรนี้สูตรตัวนี้พี่ขอ copy มานะฮะ copy มานะและพี่อยากชี้ให้น้องมองเห็นง่ายๆครับว่าข้อนี้นะฮะสิ่งที่คงที่คือ g คงที่เป็นค่าคงที่ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะฮะ g คงที่เขาไม่ได้เปลี่ยนมวลมวลคงที่มวลคงที่ดังนั้นกาตัวนี้ทิ้งไปและมองสูตรดีๆครับสูตรในข้อนี้เราสามารถเขียนใหม่ได้เป็นแรงครับจะแปรผันตาม1ส่วนระยะห่างยกกำลังสองเห็นไหมเมื่อได้โมเดลตรงนี้แล้วย้ายไปอยู่ฝั่งเดียวกันนะฮะเราจะได้ว่า F นะฮะแรงที่คูณกับระยะห่างกำลังสองเท่ากับค่าคงที่นั่นเองนะฮะค่าคงที่ตรงนี้ก็คือตัวนี้นั่นเอง เห็นไหมดังนั้นเราจึงตั้งเป็นเหตุการณ์แบบนี้ได้แรงเหตุการณ์1 R เหตุการณ์1กำลังสองจะต้องเท่ากับแรงเหตุการณ์2ที่คูณกับ R เหตุการณ์2ยกกำลังสองถ้าเขียนสูตรได้เราจะเขียนตั้งสมการนี้ได้สมการนี้สำคัญมากถ้าใครคิดได้จะเยี่ยมมากเห็นไหม นะฮะเพราะฉะนั้น เขาถามว่าแรงดึงดูดระหว่างมวลจะเป็นยังไงนะฮะ F เหตุการณ์1นะฮะเราไม่ต้องสนใจ R เหตุการณ์1คือ6กำลังสอง F เหตุการณ์2ก็เขียนไว้ R เหตุการณ์2ก็คือ3ยกกำลังสองมองออกไหมครับ6กำลังสองได้36 3กำลังสองได้9 9ย้ายมาตัดได้เลข4ดังนั้นเราจะได้4ที่คูณกับ F1 นะฮะเท่ากับ F2 ถ้าเราโฟกัสที่ F2 เขียนให้เข้าใจง่ายๆครับเขียนให้เข้าใจง่ายๆนะฮะเพราะฉะนั้น F2 เนี่ยจึงมีค่าเท่ากับ 4F1 หรือตอบง่ายๆครับว่ามากขึ้นกว่าเดิม4เท่านั่นเองเพราะมันมาอยู่ใกล้กันมากขึ้นเห็นไหมข้อนี้ไม่ยากนะฮะดังนั้นข้อนี้เราจึงตอบว่า F2 เท่ากับ 4F ครับหรือมากขึ้นนะฮะ มากขึ้น4เท่านั่นเองนะฮะโอเค นั่นคือความหมาย ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบข้อนี้ เรามาวางตรงนี้แล้วกัน นะฮะ ต่อไปมาดูข้อ15ครับข้อ15อาจจะต้องใช้ค่าคงที่นิดนึงขอเปิดนะฮะกระดาษทดเลยแล้วกันเขาบอกว่าวัตถุมวล m ครับนะฮะมวล m นะอยู่บนผิวโลกนะฮะก็คือมีโลกอยู่แล้ววัตถุมวล m เนี่ยนะฮะวางอยู่บนผิวโลกพี่ว่าไม่สวยเลยนะฮะ วัตถุมวล m วางอยู่บนผิวโลกพอดีนะฮะนี่คือมวล m นะนั่นเองซึ่งมีรัศมีครับเขาบอก r มา r มาเท่ากับตัวนี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องเขียนหรอกเลขมันเยอะนะฮะนี่คือตัว r นะจงคำนวณหามวลของโลก นะฮะคืออย่างนี้อ่ะคร่าวๆนะคร่าวๆเราพบว่า F เนี่ยเท่ากับ G ครับแล้วก็ M ชิ้นที่2ส่วนด้วย R กำลัง2เวลาในการใช้งานพี่มักจะทำงี้ครับว่าให้มวลตัวนี้เป็นมวลชิ้นเล็กและมวลชิ้นใหญ่ถ้าเป็นกล่องกับโลกก็ให้เป็นอันนี้เป็นกล่องอันนี้เป็นโลกเห็นไหมมันจะได้ง่าย นะฮะข้อนี้เขาบอกวางไว้ที่ริมโลกนะฮะสิ่งที่อยากให้น้องเข้าใจคือน้องดูนะ F ตัวเนี้ยถ้าเราวางไว้ที่ริมโลกที่รัศมีโลกจริง F ตัวเนี้ยจะเท่ากับ mg เป๊ะๆเลยนึกออกปะ mg ของโลกเป๊ะๆเลยนะฮะและดังนั้นถ้าเอาไปใส่ตรงนี้มันจะกลายเป็น mg เห็นปะต้องเป็นมวลของวัตถุของกล่อง g นะฮะก็คือค่า g นั่นเองแล้วก็เท่ากับครับเท่ากับก็คือ g ครับ m m g มวลกล่องมวลโลกหารด้วยระยะห่างกำลังสองก็คือจากจุดศูนย์กลางจนถึงริมโลกนั่นเองซึ่งถ้าเรามองออกเนี่ยนะฮะมวลกล่องจะตัดมวลกล่องทิ้งไปเห็นปะและนี่คือสูตรพิเศษที่ทำให้เราหาค่า g ของดาวต่างๆโดยที่เราไม่ต้องไปที่ดาวดวงนั้นได้เลยนะฮะเช่นอยากทราบ g ที่จุดนี้ อยากทราบว่า g จุดนี้เท่าไหร่ก็ใช้ g แล้วก็มวลโลกแล้วก็ระยะห่างจากตรงนี้ถึงตรงนี้นั่นเองโอเคไหมได้เลยนะฮะไกลแค่ไหนก็ได้ดาวดวงไหนก็ได้อ่ะดังนั้นเรามาต่อข้อนี้ดังนั้นเมื่อเราทราบแล้วนะฮะว่า เป็นเนี้ยถ้าอยู่ริมโลกจริง g ของโลกเท่ากับ 9.8 นะฮะ 9.8 เท่ากับค่า g ครับค่า g ตรงนี้เป็นค่าคงที่มีค่าเท่ากับ 6.67 พี่จำได้ไงอันนี้คูณ 10 ยกกำลังลบ 11 ครับนะฮะแล้วคูณกับมวลโลกครับมวลโลกที่หารด้วยระยะห่างก็คือรัศมีโลกนั่นเอง 6.38 คูณ 10กำลัง 6 เมตรแต่อย่าลืมยกกำลัง2นะฮะ38 คูณกับ 10 ยกกำลัง 6 แล้วเดี๋ยวต้องยกกำลัง2ด้วยดังนั้นถ้าเราสนใจที่ตัว m น้องดูวิธีหาคำตอบกันนะเดี๋ยวเราค่อยกดเครื่องคิดเลขเราจะย้ายตัวนี้ขึ้นไปคูณนะฮะนี่เป็น10กำลัง6นะฮะเราจะย้ายตัวนี้ขึ้นไปคูณแล้วย้ายตรงนี้ลงมาหารดังนั้น m ครับจึงมีค่าเท่ากับตัวนี้เป็นหลักก่อน 9.8 ก่อนนะฮะคูณกับ 6.38 แล้วเดี๋ยวมันยกกำลัง2ถูกไหมตัวนี้ยกกำลัง2 10กำลังตัวนี้10กำลัง12พอมันย้ายขึ้นมาคูณจะกลายเป็น10กำลัง12แต่เดี๋ยวมี10กำลัง11มาเพิ่มเห็นปะ12กับ11จึงกลายเป็นคูณกับ10ยกกำลัง23ครับนะฮะแล้วก็อย่าลืมครับตัวนี้เป็นสิ่งที่เราต้องหารด้วย 6.67 โอเคไหมตัวนี้มันไปรวมกันเรียบร้อยหมดแล้วดังนั้นตัวนี้หน้าที่ของเราก็คือกดเครื่องคิดเลขครับต่อไปจริงๆถ้าน้องเรียนสูงขึ้นนะพี่บอกให้นะมวลของโลกเนี่ยจะประมาณ6คูณ10ยกกำลัง24ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นอ่ะ มาลุยกันกดเครื่องคิดเลขเลยนะกดไปพร้อมกันนะฮะเพราะฉะนั้นพี่จะกดเครื่องคิดเลขว่าไงดีเอาตัวยกกำลัง2ก่อนนะจะได้ง่าย 6.38 คูณกับ 6.38 คำตอบออกได้ประมาณ 40 นิดๆ เห็นไหมนะฮะได้ 40 นิดๆ แล้วก็หารด้วยตัวนี้ 6.67 นะฮะจริงๆ ถ้าน้องมองออกนะ มันจะได้ประมาณมันต่างกันไม่เยอะ หารด้วย 6.67 คำตอบก็ได้ประมาณ 6 กว่าๆ เห็นปะ 6.1 แล้วก็ไปคูณกับ 9.8 ครับ คูณกับ 9.8 โชะออกมาได้ 59.8 แล้วขยับจุดให้มัน 1 ตัว เห็นปะจริงๆ ได้ 59.8 คูณ 10กำลัง 23 มันจึงได้ประมาณ 5.98 ครับนะคูณ 10กำลัง 24 เราใช้หน่วย SI ในการคำนวณ เพราะฉะนั้นมวลก็ต้องใช้เป็นหน่วยกิโลกรัมนะฮะนี่คือคำตอบโอเคไหม ดังนั้นมวลของโลกข้อนี้เราจึงตอบได้เลยครับว่าประมาณเท่าไหร่ครับ 5.98 คูณกับ 10 ยกกำลัง 24 กิโลกรัมนั่นเอง โอเคนะฮะเคลียร์นะข้อนี้ไม่ยากนะฮะ